ใช่ครับ
สวัสดีครับผม jes Channel เล่นกินเที่ยวเช่นเคยอีกแล้วนะครับผม
ไม่มาอยู่ด้วยเหรอ ดูดิ
ห่างหายกันไปนานนะครับ ไม่ได้ลงคลิปมานาน
ไหวเหรอ
เดี๋ยวลุงให้ตังค์สวัสดีจ้าลุงก่อน
อีกแล้วนะครับผม วันนี้
สวัสดีจ้าเฉยๆได้ห้าร้อย
ไม่มีอะไรมาทำเยอะนะครับผมก็
สวัสดีจ้าดูดิไหวเหรอห่างไวเลยอย่างเงี้ยน่ารักเงี้ย
มีอะไรนะย่างหมูย่างไก่นะครับผม
เป็นผมนี่เอามาอยู่ด้วยแหละ
เนี่ยอันนี้ย่างหมูนะครับผม
น่ารัก เนี่ยช่วงเนี้ยกำลังน่ารักเลยนะ
ใช่
ไปไหนมาไหนนี่กินนมกินอะไรติดเสื้อเราไปอะ แป๊บเดียวต้องกลับแล้ว
อันนี้เป็นหมู
หัวเราะ
สามชั้นนะครับผม
วันพระ วันพระเด็กน้อยหัวเราะ
อันนี้ก็คุยกับลูกนะครับผม สวัสดีครับสาวๆ
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
แซ่บบ่
อร่อยมากแซ่บหลาย
อีหลี
เจ็ดในหม้อแกงหน่อไม้
เรื่องเจ้านิดหน่อย
นี่บ่
ตักโชว์ตักโชว์
แซ่บนอบ่เนี่ย
เต็มหม้อเลย
โอเคนะครับติดตามต่อไปนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็คือมี
ลูกชายบอกลูกสาว
อันนี้จะทำไก่อะไรนะ
ทรงหาแต่ก็ไม่หาร้อยพี่ซิ่ง
ไก่อบปิ๊บ
ลูกสาวเหรอ
ไก่อบปิ๊บนะครับผม
มีกี่คนแล้ว
ไม่ใช่เป็นไก่อบฟางนะครับผม สูตรใหม่
นี่แหละจะเป็นคนดีก็เพราะลูกสาวนี่แหละ
โอเค สุดยอดครับ
อ้าจีดื้อเว้ย
ติดตามต่อไปนะครับผม
จีดื้อเว้ย
โอเคครับสาวๆเป็นไงกินอิ่มไหมกินอะไรไป
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วค่ะ รอไก่ค่ะ
รอกินไก่ต่อเลยจ้า
บอยที่นี่มีอยู่นี่
ไก่ตอนนี้กำลังรออบปิ๊บอยู่นะจ๊ะ
ยังไงมาแล้ว
รอแป๊บหนึ่งนะ
ได้เลยค่ะ
เอาเหล็กอะไรใส่ดีวะ
ข้างหลัง
นี่นะครับ หมูย่างครับ อันนี้ไก่เตรียมรออะไรนะเขา ไม่ได้อบฟางนะครับจะอบปี๊บ หรืออบ หรืออบอะไรนะ อบหม้อ
ตังก็บ่มีเด้
นี
อี
่
อ
กสามเดือนจะมาถอดเสื้อให้ดูอีกครั้ง
อันนี้หมูสามชั้นหั่นนะครับ
แหม จะให้มึงจบจบกว่านี้
สุดยอดครับสุดหล่อของเรานะครับผม
ไม่เจ๊ไม่ชอบแบบนี้เจ๊ชอบ
เตรียมจานเตรียมถ้วยมาแล้วครับผม
เดี๋ยว
หัวไหม ถ่ายวิดีโอไว้เปล่า
พูดใหม่
ติดตามต่อไปนะครับผม
กินอะไรฝังพี่นะเดี๋ยวพี่สงกรานต์พี่กลับบ้านแล้วพี่ไม่ได้มานานแล้วนะ
นี่ ครับตอนนี้หมูย่างเราก็ได้มาแล้วนะครับผม
อือหือ
เข้ากันเลย
อือห
รอกินน้ำกันครับ
นี่ครับ
ือ
เจ๊เขากินนะครับ
อือหืออ๋อกิน โอ้โห
ในวันนี้วันนี้ก็เสียตังค์
อืมอร่อยอ่ะ
ฟินเวอร์
เป็นไง
อืมสุดยอด
พันแล้ว
นุ่ม
อือหือ
หอม
นี่
ละมุนลิ้นอ่ะ
เอา
ไม่เชื่อมาชิม
กระท่อมพันหนึ่ง
ไม่กินอ่ะ
ละมุนลิ้น
ชิมเดี๋ยวชิม
ละมุนลิ้นละมุนลิ้น
อ่าชิมดูชิมดูชิมดู
ไม่ต้องใช้อันนี้ละ
อร่อยเกิน
พันสามพัน ผักข้า
ขนาดไม่มีน้ำจิ้มเนาะ
ดูทางผู้ชายบ้างเขาทำอะไรกันอะ ผู้ชายทำอะไรกันอยู่อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปดู
ยิ่
<laughs>
ฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้นเขาทำอะไรกันอยู่อะ
งทำให้ยิ่ง ยิ่งทำไม่อร่อย
ยิ่งเป็นผู้ให้ยิ่งเป็นผู้ได้รับ
ไม่ต้องจิ้มแล้วเนี่ย
อย่างน้อมาเนี่ย
รถมันไป จิ้มเลยก็เผ็ด
<laughs>
ร้อนอ่ะพรุ่งนี้ขอสามโลนะ
ใกล้พี่เจ
ยิ่งเป็นผู้ให้ยิ่งเป็นผู้ได้รับ
ทำมือแทน
พรุ่งนี้ซื้อไก่มาสามโล
นี่ครับได้เวลาเสียบไก่ครับผม
อังกอร์เคยดูหนังเปล่าหนังอังกอร์
ว่าไงน้องโอ้โหสุดยอด
จะอบอบไปอบปลาเยี่ยได้ย่างเฉย
อร่อยดีแค่มีเธอ
อาหารวัด
ไม่ได้อบ
รักคนนี้
อุ้ยสวยแล้วเนี่ย
ไม่ได้อบไก่แล้วนะครับผมต้องเป็นย่างแล้วนะครับ จะเป็นย่างแล้วใช่ไหมน้อง
ครับผม
ต้องมัดคอด้วยเหรอ
มัดพี่ไม่งั้นคอมันตกไม่อร่อย
มึงชอบกินคอใช่เด็ก
เอาคอตกไม่อร่อยเหรอเขามีสูตรเหรอ
ใช่
อืม เป็นเช่นนั้น
จริงคอตกไม่แซ่บ
<laughs> อ๋อคอตกมันไม่แซ่บเนาะ แล้วเวลาย่างอ่ะล่าง ย่างยังไง
แหมวันนี้ไม่ได้กินของอร่อยมันลมดีมากเลย
ปิ้นไปปิ้นมาไง
อ๋อ อันนี้รัดด้วย อะไรนะลวด
ลวด ปลอดสารตะกั่วนะครับ
ที่จะไป
ใช้ลวดธรรมดานะครับ
ที่จะไปหลังสงกรานต์หรือว่าไป จะไปหลังสงกรานต์หรือช่วงสงกรานต์
โอ้โห ดูไม้ครับ
บอก ไปวันที่เจ็ดแล้วเหรอ อะไรวะ
เหมือนหมูหันแต่ไม่ใช่หมูหันนะครับอันนี้เป็นไก่หันแน่นอน
จ่ายมาสองบอล
ไก่หันหรือว่าไก่ย่างอะตอนนี้ไม่รู้ว่าจะหันหรือว่าจะย่างนะครับผม
ผมคิดว่าพวกพี่สองคนอ่ะ พอได้
ใช่ น่าจะเป็นคนกินข้าวผัด
ฝั่งนู้นก็จะเป็นหมูครับ หมูย่างนะครับผม ฝั่งนี้ทีเด็ดของเรานะครับรอมานานครับ ลงเตาแล้วครับ
เนี่ยนะโคกโคกค่ะ
มึงซื้อยาแก้มากี่ขวดแล้ว
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้คือที่เหลือ แล้วมันพอไหม
น้องยิงลงแบบไหนเนี่ย
ไม่พอ
เนี่ยเปลี่ยนกันไหมเดี๋ยวเอาหมูไปฝั่งนู้นเอาว่าเอาไก่มาหมุนใส่เนี่ย โคก
เออว่ะ
โคก อยู่โต๊ะติดมือนี่ เนี่ยเปลี่ยนกันบ่นี่
โอเคนะครับตอนนี้ก็ ไอ ไก่เรา ไม่ได้อบไม่ได้ย่างแต่ก็ย่างนะครับผม
ว่าไหนพี่ ผมเป็นเลือดอย่างฉ่ำ
ย่างด้วยไม้
เนี่ยเหรอ
นี่นะครับ ไม้กระถิน
มันไอ้เนี่ย มันผ่าแล้วไงผ่า
เฮ้ยนี่ไง
ครับผม
ผ่าครึ่งหมดแล้ว
เนอะ ฐานของเราอ่ามีฐานมาใหม่ครับมีฐานมาใหม่อ่า
เออ
มาตรฐาน
นี่ผ่าครึ่งไงจะเป็นไปเลย
เป็นยังไงเป็นยังไง
เอออันนี้เอาไว้ปิ้งเหรอ
ทำมาเล่น
ฐานของเราฐานใหม่โอ้โห
เตี้ยเกินไปละ
พอดีแหละ
พอดี
พอดีเลยโอ้โห
เราไม่มัดปีกมันเข้าหน่อยมันจะไหม้ปีกก่อนนั่นน่ะ
เออประมาณนั้น
เอากินก่อนดิ
เอา
สุก
ไม่ไม่ปีกเจ้าก็กินก่อนแล้วตัว
ไม่เอาอะไรใส่ว่าให้มันเป็นสีส้มๆหน่อยพวก
สีผสมอาหารดี
นี่นะครับโอ้โหสวยงามครับผม
เออ มันต้องใส่ด้วยเหรอ
เออเดี๋ยวปีกมันจะไปก่อนอย่างว่านะ
โอ้ยเย็นแล้ว
นี่ครับ ไก่หันนะครับผมไก่หัน
เอ๊ะแต่พวกมีลวดมันมัดลวดปีกมันเนี่ย
อ๋อ
อืม
โอ้ยไม่พอหรอกยาแค่เนี้ยไอ้กดกด
มีลวดไหม มีลวดแล้วก็อืมปัญหา
โอ้โหครับตอนนี้กำลังเหลืองอลามเลยนะครับ
ปีก็เว้ย
สุดยอดครับ ไก่หันนะครับไก่หัน
ปีก็เว้ย
หันคนเดียวด้วยนะครับผม ค่อยๆไปนะ อันนี้ก็จะเป็น ขาไก่นะครับ ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราย่างทีหลังครับ
เดี๋ยวทำอะไรกันเสร็จแล้วมันเอาแข่งไว้
ที่ก็จะเป็นหมูนะครับผม
ซื้อล้อ ล้อเบา
ไส้หมู
ไอ้ล้อล้อที่เขาเรียก
รอย่างนะครับรอย่าง
มันชื่อว่าอะไรนะ เอช ยู วี เอช ยู วี ล้อเบา
โอเคติดตามต่อไปนะครับผม
ใส่กระบะที่บ้าน
เมนูที่สองนะครับ วันนี้ ทำอะไรครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
ซีฟู้ด นี่ยังใส่พวกเนี่ย
กระเทียมพริก ชูรส
ชูเรส
เกลือนิดหนึ่ง แล้วก็อะไรนะถั่วตัด
อะเอ๊ะอะไรนะตัดตัดตัด
ถั่วตัดถั่วตัด
ถั่วตัด ถั่วตัดก็คือถั่วที่อัดแห้งนั่นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็นี่จะมีพงมีผักนะครับผม
โอนมา ไม่ใช่เขาไม่ต้องไปไหน
น้ำปลาขาดไม่ได้ ผงนัวนี่
ขาดไม่ได้โอ้โหอันนี้ขาดแล้วตายเลย
ไม่ต้องพูดถึงเลย
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
โอ้โหพันไก่หรือฟันหมูวะเนี่ย
ใส่ไรแซ่บไร น้ำปลาสาม สามช้อนครึ่งนะครับผม อะไรอีก
ถ้าไม่พอค่อยเติม
โอ้ยไม่แล้วไหว
รากไม่มีนะ
ใช่เหรอ
รักไม่มีเป็น
รากไม่มีนะเอานี่ใส่แทน
นะ
อะไรของพวกวะ
ไม่เป็นไร
ชี
ใกล้เกินให้ก็หนีเลย
ดูโอ้โหไก่
ใกล้ไปโกพี่บอกว่ามันใกล้ไป
น่ากินมากเลยไก่
ไม่แล้วไม่มีคนหมุนน่ะ
ไม่ไหม้หรอกแค่นี้
มันต้องนั่งหมุนนี่
อย่างนี้เลย
ต่อไปใส่
บอกเจ๊เจ๊ไม่มี
ผักชีต้น
อย่างนี้
อะไรอ่ะ
หอม
เลย
ใช่ไหม
ถามเจ๊เลย
อย่างนี้เลย
ผักชีต้นหอมใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่อร่อยนะชอบนะเธอ
ตำไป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 
ไอ้อย่างเงี้ย หมูใส่พวกไอ้ ซอสหอยซอสอะไรเนาะ
กินก่อน
มะนาวล่ะ
โอ้นะ
มะนาวยังไม่ได้ใส่
ทำน้ำจิ้มอร่อย
มันดับกลิ่น
ใส่น้ำปลาก่อน
มันดับกลิ่นหมู
อืม
ใส่เกลือ
มะนาวก็บีบ
นิดเดียวเองเหรอ
ครับ
ไม่พอค่อยใส่
ใช่
เก้าอี้สีชมพูอยู่ใส่วะ
โอ้ไป เอาไปทุกทีนี่เลยท่านนี่ต้องเหนือ
เนี่ยตูดไอ้กดไง
อ่าพักของกูยายเมีย กูจะ ถ้าวันเงี้ยทัน
ต้องใส่น้ำเปล่าด้วยเหรอ
ปลานิดนึงแล้วก็โซดาไง
ใส่เกลือมีรสชาติ
เพราะว่าเราไม่มี
อ๋อ
ไทยมันดับกลิ่น
น้ำซุป ลูกทุ่งลูกทุ่ง
เอานิดนึง แต่ว่าเน้นคือปรุงเรื่องกลิ่นของหมู
อ๋อนึก
เนื้อ
ได้ไหม
นึกว่าจะเอาฝามาปิดโค้ก
ใส่ใส่
ปิดสิ่งไม่ดี
<laughs> ปิดสิ่งไม่ดีนะ
โอ้โหโหน้ำพี่ใช่ไหมเนี่ย
นี่ครับ
เจ๊ขวดหนึ่งผมเอาขวดหนึ่ง
ไม่แล้วไม่แล้วหมุนหน่อยหมุนไก่หน่อย
โอ้สะดุ้งสะดุ้งไอ้เหี้ย
มันจะไปใส่ทำใส่อะไรใส่ทำไมหมูซื้อน้ำถังใหญ่เลยโค้ก
อันนี้หั่นมะนาวนะครับหั่นมะนาว อันนี้ไก่นะครับไก่หันของเรานะครับผม
เฮ้ย ไอ้โค้กพี่ซื้อถังน้ำนี้แล้ว
เขาซื้อแล้วเขาเอาตังค์มาจ่ายเดี๋ยว
อันนี้ก็หมูย่างของเรานะครับผม
พี่จ่ายตังค์ให้เจ๊เนี่ย
ยังไม่จ่ายยังไม่จ่าย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใช้น้ำอันนี้ ใช้น้ำถังเลย
น้ำนี่ น้ำนี่ก็อุตส่าห์พี่จะกอบโกยไป
เมื่อกี้ก็พูดอยู่อ่ะ
คนย่างครับคนย่าง
มึงใส่น้ำประปาเข้าไปแล้วใช่ไหม
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเรากินมาทั้ง
อ๋อ
บีบ
ชีวิตแล้ว
ขวดเดียวมึงใส่ได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
มะนาวลงไป
มึงโกหกแล้ว
โอ้โหสองขวด
ขวดเดียวมึงใส่ได้เกือบเต็มหม้ออ่ะ
ยังไม่ได้ใส่น้ำ
ไอ้เวน
นี่ไงเขาเอาน้ำนี่ไง
ประปา ผมใส่น้ำนี้
ไม่ต้อง
บีบมะนาวลง
ก่อน
พูดมากจกมาจกมา
ไปนะครับผม
ว่าเจ๊เดินไปเอาเครื่องปรุงใส่เจ๊แกะมาปุ๊บผมก็เลยปิด
เออเมื่อกี้กูจะเดินมาเอาตังค์ให้เจ๊
เออ
ร้อยหนึ่ง
อ้าวสารออยู่ร้อยหนึ่งวันนี้นะ วันนี้ไม่รู้กี่หม้อเลยเนี่ยโทษทาน
โอเคตอนนี้น้ำจิ้มเราก็ได้มาแล้วครับชิม
โอนโอน ไอ้โกนทิ้งร้อยนึงนะ ไอ้โค้กอ่ะโค้กเหลือตังค์ร้อยนึงไหม
สุดยอด
ขอโซดาหน่อยค่ะ
โซดาไปทำอะไรครับผม
โซดาใส่น้ำจิ้มจ้า
โอ้ยเวนเอ้ย
เขาขอหรือว่าเจ๊ขอ
นี่ขอ
เอ้าทำไมยื่นให้เขาอ่ะ
ให้เขาเปิดได้เปิดไม่เป็น ใช่
<laughs>
โอนเจ๊โอน โอนสองร้อยเลย อาทิตย์หนึ่ง
โอ้ไม่ได้น้ำนี่แพงถังเท่าไหร่เจ็ด
ฮะ
น้ำนี่ถังเท่าไหร่
ถังเท่าไหร่
สามแบ่งร้อย
ร้อยกว่าบาท
เออน้ำนี่ไม่เหมือนน้ำขาวนะ
หนึ่ง ถังหนึ่งร้อยกว่าบาทเหรอ
ใช่
น้ำนี่ไม่เหมือนน้ำถังขาวนะถ้ากินน้ำถังขาวด้วยนะ
ใช่เหรอน้องโบ
ใช่
น้ำนี่น้ำไม่ถูกนะ
ร้อยกว่าบาทเลยเหรอเอาความจริงเอาความจริง
ใช่ จริงดิ
ถามเจ็ดเป็นคนจะอันนั้น
น้ำนี่
อืม
บิน
ถังร้อยกว่าบาทเลยเหรอ
ใช่
ไม่เหมือนทางขาวเลยนะถ้าทางขาวยี่สิบบาท
ถังละหกสิบ
เอาใส่โซดาลงไปนะครับผม
ตกลงถังเท่าไหร่
อาทิตย์นึงไม่มีใครเอาเลยแหละเพราะว่าแป๊บนึงก็หมด
ไอ้เหี้ยถ้ามันถังละร้อยกว่าบาทนี่มึงกินน้ำประปาเหรอ
เออ
ก็ว่าอยู่ทุกวันนี้ต้มมาม่าก็ใส่น้ำประปานั่นแหละ
มึงบ้าเหรอ
ได้ได้
<laughs> ล้อเล่นนะครับ
ได้กิน
ใช่อยู่เจ๊มันมียี่ห้อหนึ่งที่มันแพงอ่ะ
นี่ยี่ห้อนี้แหละ
ใช่อันนี้ป่ะ
อืม
น้ำปลาลงไปแล้ว
ในนี้มีซอยนี้มีแต่ที่นี่กินอ่ะ อันนี้
มันคือยี่ห้ออะไรวะ มียี่ห้อหนึ่งอ่ะ ใช่อันนี้ป่ะสปิเกอร์อะไร
เป็นไงลองชิมดูครับ
โอ้สุดยอดเลย
เออถังนี้ใกล้เคียงกันนี้แหละถังนี้มันเก็บดีกว่าถัง
ลองชิมดู
เอาถังเดียวพอ
เป็นไง
อืม
ขาดอะไรบ้าง
ผมมารอบหนึ่งถึงจะถึงจะใส่รอบหนึ่ง
อร่อย
อร่อยแล้วใช่ไหม
ใช่ ก็ซื้อตัวตัวเองกินไง
อืม รอบนี้ยังไม่จ่ายนะยังไม่ได้ใช้
อ้าวใช้ไปแล้ว
ใช้ไปนิดเดียวเอง
โอ้ตายแล้ว
นิดเดียวเอง
ตายแล้ว
โค้กไปไหนอะ
เป็นพยานไง
อุ้ยเอาไปกับพี่นี่
เออเออ
ไม่ซื้อกับพี่เลย
อ่านะครับตอนนี้ก็ หมูย่างของเราไก่ย่างของเรานะครับ โอ้โห เป็นไงปีก <laughs> ปีกทำไมดำยังวะพี่ เอออะไรเป็นไรเนี่ย
เออก็บอกว่าไม่มัดปีกมันมันก็ไหม้ก่อน
ปีกดำ หมูย่างเรานี่สวยมากเลย แต่ดูไก่ของเราครับ
ใช่มันมีอันนั้นที่ห่อ
ไก่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะมันอร่อยมาก
ฟ้า
<laughs>
ปาดปาดครึ่งดีกว่าเนาะ
ใช่เราใส่ถุงได้บอก
เออ
ปาดครึ่งแล้วก็แบออกเนาะ
ไอ้พวกถุงที่
ปิ้งใส่เนี่ยเลย
เออเออ เออ ได้อยู่
ยาก
ดีครับ เสียเรา
ไม่มีใครมานั่ง
สุดยอด
ไม่มีอยู่กองมีอยู่คุณเล่น
เสือเราเป็นคนย่างนะครับ ไปช่วยกันกันทำกินนะครับผม
เธอไม่ต้องไปถามโค้กไม่ต้องถามจริงถามเขาอ่ะ
นี่นะครับ
เขามีหมด
มันก็เหมือนไก่หมุน แต่เรา
ไอ้โค้กไม่เคยเห็นนะ
อะไรนะ เขาเรียกว่า
สองนี้นะ
โปรโมทเอง
เอาพี่เชนออกมาพี่เชนออกมา
ทำเอง ไก่มันก็เป็นเช่นนี้นะครับผม
จริงเหรอ
ไม่มีคนล้าง
เออ
อืม
เออมีทีเสิร์ฟทิ้ง
ประมาณนี้นะครับผม
แก๊ส
นี่ครับ เนื้อหมูของเรา
เอาสุกหรือยังเนี่ย
ของผัก
สุกหรือยัง
อ๋อมึงถ่ายขนาดนี้เลยเหรอใครจะเอาไปถ่ายหนังโป๊ไหม
อืม <laughs> ไม่ได้ อย่าเข้ากล้องสิ พูดแบบนี้ อะไรเนี่ย
ใช่หรือ
ครับ
อ๋อ อันนี้บ้านเราเยอะ
โอเค ติดตามต่อไปนะครับผม
อันนี้ตัวลงก็มี
สั่งเรียบร้อย
เอ๊ะ ยังไม่ต้องติดตาม
สั่ง
โอ้มันดกนี่ดกเต็มเลย
ตีนไก่อ่ะ ตีนไก่ยังมีสอง
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
สองอัน เราต้องทำยังไงอ่ะ
ว่าสีแดง
เดี๋ยวหวาน
สีแดง
เอามาย่างก็อร่อยนะเนี่ย
ไง
โอ้โห อร่อยมากเลยนะ ตีนไก่เนี่ย
มาแล้ว
ขาไก่ไม่ใช่ตีน เออ มันก็
ไม่ใช่ข้างนอกแดงนะข้างในแดงอ่ะ
เรียกคนละ ละแบบนะ
แต่ถ้าแบบสีเหลืองอย่างนี้
นี่ครับ
จะหวานเลย
ร้อนแรงครับ ร้อนแรง เสียต้นเราก็พลิกไปพลิกมาย่างอยู่ตลอด
อ่า
เพราะไฟ
ตามอย่างเงี้ย
เชื่อไหม
ถ่านมันแรงนะครับผม
ที่ผมบอกที่สดๆเนี่ยตรงเนี้ย
ลูกไหนเป็นลูกที่พี่ชอบกินมาก
มีไก่ด้วยนะครับ โอเค ยังไงติดตามต่อไปนะครับ
กับฉัน คิดแล้วยังตื้นตันเกินอธิบาย
ตอนนี้วงเรามีศิลปิน
นึกถึงคำคำนั้น
เสียงรอ
ทุกวันที่ห่าง
เล่นกีตาร์ให้เราฟังนะครับ
กันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคนสนใจจะมอง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ ไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีที่ร้องไห้ แต่ใจ ใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน
ซึ้งไหมพี่
โอ้โหเจ็ดตัดเอาเนี่ย
แบบเอาแบบรสชาติประมาณนี้อร่อย
อืมที่ว่าใส่
อยากให้เธอเคียงข้างอย่างนี้
จางเกลือซอสหอยใส่ อะไรนะซอสปลาเขียวปลาเหลืองอะไร
บอกรัก
พวกแบบใส่เกลือเพียวๆอีกไหม
อีกที อยู่ใกล้กันตลอด
ไงมีน้ำจิ้มนะตลอด
เวลา
แต่ไม่ได้ใส่
แล้วนี่ไง เอาถ้วยมาแป๊บนึง
แต่ไม่ได้ใส่น้ำตาลปี๊บนะ
ไม่เดี๋ยวผมใส่แยกก็ได้
ไม่ไม่ไม่อร่อยอยู่แล้ว
พัก กายพัก
ไม่ต้องกินหวานมากอร่อยนะ
ใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักพี่ เข้าใจถึงกัน
ไม่เปิดแฟลชก็สวยนะเรื่องฟ้ามันคือหมวดประหยัดน้ำมันใช่ไหม
เอานะครับผม
ใช่
ตอนนี้มี
มันมีมันอยู่ที่หมวดซิ่งหมวดประหยัดน้ำมันหมวดการขโมยอะไรก็มี
นี่ไงรถรถรีโวเนี่ยมันมีคันเร่ง
เดี๋ยวซัดอีกยกหนึ่งเหรอ
เดี๋ยวครับ มือกีตาร์มือใหม่ มือกีตาร์มือใหม่
กูก็แสบตากับไฟมึงกัน
เอ
<laughs>
อเออใช่ เอฟเฟกต์
ฮะ
สุดยอดเลย
ก็อย่างนี้แหละครับผม
โอ้ทำไมวันนี้อากาศมันอบอ้าวแบบนี้วะ
ฝนแน่นอน
เหมือนฝนจะตกอ่ะ
ขอให้มันตกร้อนมาก
อ๋อหมูไหม้แล้วครับไส้ก็ไหม้แล้วครับผม เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ลองด้วยครับ
ดีใจมากเลยที่หมดวันนี้เนี่ยไม่มีใครกินเป็นเพื่อนให้เหลือสองสามวันเท่านั้น โอ้มันติดแดงๆนะ โอ้ย เก็บไว้บนรถแล้วกัน
อะไรเนี่ย อะไรสโลว์สโลว์ไม่จบซะด้วย อะไรกลินกลิน
โอ้
กล่องมาถ้าไม่เอามาคืนร้อยหนึ่งนะ
ปิดเถอะแฟดเห็นไหม
<laughs>
โอ้ตาย
เออ
ให้เธอนั้นรอ ก่อนได้ไหม แค่เธอจะไปกับเขา เพราะเพียงแค่เราห่างไกล ฉันคงทนไม่ไหว และจะไป หาเธอ อยู่ทางนี้ไม่เคยมีใคร แต่ถึงอยู่ไกล
เอาสองคนนั้นมันไปยังไงวะเนี่ย
เออใช่ไปไหนอะสองคนอะ
แต่ใจไกลเธอ อยากกลับไป พบเธอ
มีฐานหรือเปล่าไก่
ไม่ให้เธอจากไป
โอ้ยมันไม่ได้กินแล้วต้องรอมันมาแล้วก็ปาดหมู
ก็ฉันรักเธอ
ต้องไปเรียกมันอ่ะ
ก็ฉันรักเธอได้ยินหรือเปล่า
เออเออใช่ใช่ใช่ไปซื้อยา
รักเธอมากกว่าเขาลอยเข้าได้มาโว้ ก็ฉันรักเธอ
ไม่ห่างเลยมันไม่ไหม้ง่าย
ก็ฉันรักเธอตะโกนดังๆให้เธอได้รู้สักบ้างจะ
อันนี้ขนาดกูบอกตั้งนาน
ไงหลังเลยเนี่ยนะเจนนะ
ได้ไม่คิด นอกใจฉัน
แป๊บนึง
โอเค ยังไงก็
จะอ่านเหรอ
นี่ครับ
อ๋อต้นจะอ่านเลย
บรรยากาศกินกันนะครับผม นี่ครับ สาวๆมากินด้วยนะ
สาวๆอีกแล้ว
อืม
มีเมียมีผัวแล้ว
เฮ้ย
ไม่มีค่ะ
จริงเหรอ
ผมโสด
<laughs>
อ๋อผมโสดไม่โสดมันไม่ใช่ผู้ชายมันไม่ใช่ผู้หญิง
โอเคยังไงยังไงก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
เออยอ
ก็สังสรรค์กันเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์
เจตเอกชัย
นะครับ <laughs> กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อวันหน้านะครับผม นั่นแหละ
ให้ติดตามติดตามได้สับตะไคร้เราสับใหม่ก็ได้
นะครับผมเออให้ติดตามต่อไปนะครับผม นี่ลูกพี่เรา
ยังไม่มีเมีย ยังโสดอยู่ผมเหมือนกัน
แล้วเจ้าล่ะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน โอเคนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะคร
เออรอรอหัน้าใส่กิ๊กเลยเดี๋ยวปรับแสงขึ้นอีก
บ
แป๊บนึง